แทงอยู่ข้างหลังอะ อุ้ยเกือบตาย
พี่โอ๊ตอยู่ไหนอ๋อเห็นละ
เนี่ยรถกิฟเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตกใจ
เฮ้ยอันเองอย่าตกใจเดี๋ยวโหพวกเดียวกันพี่
ไม่ไม่
ไม่อยู่นี่ปะ
ได้ยินเสียงวีดวีดไง
เกิดเราเกิดเราสไนสองตัวเกิดเราสไนสองตัวเกิดเรา
อ๋อ กำลังไปกำลังไป
ได้ยินเสียงวีดวีดนี่ตกใจเลยโดดไว้ก่อน
อยู่ตรงถังยาพี่
<laughs> ถังยาวมันก็มีหลายถังมาวะเนี่ย
อย่า
อ่าเจอพอดีเลย
ไหนวะ ร้อย
ผมโดนสไนสอยล่วง
อย่างนี้เราต้องตีวงล้อมอีกวะเนี่ย
ตีไปตีไปอีกตีอีกพี่
ไป
เอ๊ะใครดีวะ
อ่า
ใส่เกาะให้แล้วอ้าวอ้าวไอ้นั่นยังเอ๋ออยู่
ทันอยู่ทันอยู่ เก็บแอดทัน
โอ้โหสไนเหี้ยอะไร
กลางเลยกลางเลยกลางเลย
เดี๋ยวมันต้องอ้อมมาฝั่งนี้แน่
ตาย
เดทไป
นั่นไงนั่นไง
โอ้ยอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น
อยู่ตรงโอ๊ตเนี่ย
เอ้ยอยู่ใกล้พี่อ่ะพี่โอ๊ต
ใช่ใช่จะตายแล้วด้วย
เนี่ยผมสนับสนุน พี่โอ๊ตเหมือนจะหลุดนะดูดูละ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ๊ต หลุดหรือเปล่าฮัลโหล
เหมือนเหมือนจะหลุดอ่า
เรียบร้อยโอ๊ตตายแล้ว
ว่าแล้วพี่โอ๊ตหลุด
อ่า อ่านตรงไปเลยอ่าน
เฮ้ย กลางกลางพี่ นั่นไงเรียบร้อย
อะไรวะ ช่วยสาม
อ่าไหนวะ เป็นปานกูเลย
แทงอยู่กลางเลือดเหลือเดียวเอง
โมงเลยเหรอ คอยตัดเล่น
หลังหลังหลังพี่ระวังนะพี่น็อต
อ๋อเออ
อ้าวทำไมทีมเรา
นี่ไงโดนฟันชุบชุบชุบ
กี่โมงประมาณกี่โมง
อ่ามีหายตรงหายตัว
เออพี่ออกไปข้างนอกไงเดี๋ยวพี่จะได้ถือ iPad ออกไปด้วย
เกิดเราพี่
เออแล้วตอนเช้าใส่ถุงวางไว้ข้างในเออโอเคได้
ระวังระวัง
น็อตทีมว่างไหมพี่น็อต
ไบโอไปเบิ้ลหน่อยเด้ให้มันแหลกๆหน่อย
ฮัลโหล
อุ้ยส่งตัวแล้ววะ
อุ้ยสไนบวกยี่
อ๋อ
เรียบร้อยผม
เอ๊ะโอ้โหโดนอะไรวะสไน
อ้าวโอ๊ตหลุดหรือเปล่านะฮัลโหล
ใช่ใช่พี่หลุด
ยังไม่รู้ตัวอีก
ไม่ไม่โอ๊ตยังค้างอยู่ในเกมไง
อ๋อ มีแอดเข้ามานะยศแมวน่ารักเลยฟุ้งฟิง
อ๋อ อ๋อนี่เอามาละ
ทีมว่างไหมเอ่ย
ฮัลโหลอะไรเกม
ว่างไหมพี่
ว่างดิเนี่ยโอ๊ตอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย เขาเล่นกันอยู่
โอ้
โอ้โห
ไง
โอ้โหแข็ง
ทีมทีมงานมันบอกโอ๊ตไม่เสถียรอะไรไม่รู้มัน
นี่อะไรพี่ผมก็เคยเป็น
เครือ เครือข่ายของคุณไม่เสถียร
เออต้องทุบต้องทุบไอ้สัตว์ทีโปนี่เสถียรเลยลอยเลย
เออ
<laughs>
<laughs>
โอ้โหเฮียโหดเกิน
ระวังหลังโอ้โห
ไอ้เหี้ย อะไรล่ะ
หลังหน้าซ้ายขวามาหมดเลยอ่ะ
ลอยละ ทุกมุมทุกมุม
อืม
แล้วก็เสือกยิงไม่โดนเองด้วยนะ
กิฟกิฟเคยเจอแบบผู้ชายเข้ามาเปย์ปะ
เฮ้ยมันหายกันไปยังวะ
ฮะกิฟ โหล
เฮ้ยยศ
เสียงมันขัดข้องหรือยังไง
ยิงกันอยู่เนี่ยแล้วกูก็ตายเนี่ยชิบหายคุยกับคนอื่นก็ได้ไม่ต้องมาคุยกับกู
อ้าว
เสียสมาธิ
อ่ะทำไมตายกันเร็วแท้ทีมยังไม่ตายสักตัวเลย
โอ้พี่สไนยิงผมทีเดียวร่วง
ทีม ทีมเรารีบ
เฮ้ยหมอมันอยู่อย่างนี้อะ
เราต้องบุกเร็วอ่ะ
อืมเราต้องจู่โจมนะ
บุก โอ้โห
โอ้
พูดง่ายแต่มันทำยากอะเดนะ
ยเหี้ย
โอ้โหแม่งแอดบินมันไล่ตบเลยเว้ยฟันเลย
มา ถ้าเป็นเด็กก็มากูเอาจริงละ
อันนี้กลัวจริงตั้งแต่เริ่มแล้วแหละฮะ เอาจริงทุกตา
<laughs> เอาจริงละมา
จบจบแล้วบอกไว้เลยนะ
โอ้โหไม่ได้เลยครับ
โอ้ยเอาจริงแล้วตายเลย
โอ้ยตายเหี้ย
ตกมาตายอนาถที่ผาย
เฮ้ยแม่งสามละลืมดูว่ะเอาดี
อืม
ตรงบ้านมาตรงกลางอะ
บ้านเราบ้านเราอะพี่กิฟระวังหลังด้วยนะ
ตรงกลาง
ฮะ
ตาย
กูตาย
แพ้แล้วมั้งตอนนี้
โอ้โหขนาดอื้อหือ ไม่รู้จะพูดยังไง อธิบายไม่ถูก
ใช่ กูมีพูดอย่างนั้น
ยิงตัวหนึ่งจะตายแล้วมาช่วยกันเนี่ย
อย่างนี้แหละดันหัวร้อนอ่ะ
เฮ้ย ชิบหายแล้วช่วยด้วยตายแล้วอ่ะล่วงโอ้
เอา
ย
กรรม
อยู่นะ
ฮะ แทงที่จะได้แม่งมาจากไหนวะ
ฟาดธนูไม่โดนนี่กู
อ้าวเวรล่วง
อุ้ยสัตว์กลางอากาศเลยกู อ๋ออียศ สิงโตทองนั่นมันตัวเจดาแล้วเขาซื้อไปเปลี่ยนชื่อเนี่ย
อ่าน่าน่าสัตว์มาด้านหลังเอ้าเหี้ย เราส่งทางเลยเว้ย
แอนเยอะไอ้ที่
อืม
ไม่ทงก็กล่องพี่
จะแขวนครับ
มันมันขึ้นหอแน่ ใช่ไหม
ใช่พี่มันขึ้น
อ้าว
เล่นกูเหรอ
หอ
นี่โอ๊ตก็อยู่บนหอนะ
เกิดเพียบ
พี่หอกพี่หอก
เกิดใครเกิดเกิด
เกิดเราเกิดเราพี่เห็นเดินไปแวบ
ด้องเลย
เกิดเราเหรอ
ๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็มีนี่
อ๋อเห็นละ
เนี่ยเจอฮาพอดี
เกิดเราอ่ะ
หลับไปแล้ว
แล้วก็ตรงต้นไม้อ่ะตรงต้นไม้เลย แต่ข้ามไปแล้ว
ต้นนี้อ่ะ
ตรงกลางตอนบินไปบ้านมันอยู่
ตรงกลางบินไปบ้าน
เกิดมันเกิดมัน
เกิดมัน
โอ๊ตข้างหน้าโอ๊ตซ้าย หลังโอ๊ตตรงมุมอ่ะเออ
นี่เหรอ
ตรงไว้ตรงไว้ขวาขวา ขวาขวาโอ๊ตขวาโอ๊ตรู้จักขวาไหม
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไง
โอ้โหโอ๊ตไม่รู้จักขวาแล้วก็เกิดเราเกิดเรา
เรียบร้อย
เกิดเราใช่ไหม
นั่นไงเห็นนะเกม
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เออนั่นแหละ
ผมขอก็แล้วกันตัวนี้
วะ
ก็ฆ่าไปเถอะนาแม่
ตรงไปเรื่อยตามทางไปเลย นั่นแหละอันซ้าย หักซ้ายเลยเดินตรงเลย
ซ้าย
ไม่ ตรงไอ้บังเกอร์
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
นั่นแหละ
โอ้โห เดินตามไม่ทันเลย
โหพี่กิฟนี่
ต้องให้น็อตบอกเนี่ยมันถึงช่ำไหมอ่ะ
<laughs> นี่
ผมไม่บอกถูกโอ๊ตอะโอ้โหอะไรเขาบอกหักซ้ายหักขวาหักขวาโอ๊ตแม่งหัก
จมนี้
ขวาขวาไปซ้าย
ซ้ายไปเลย
<laughs> รีบไปขวางเดียวเลย
หน้าจอไม่เหมือนกัน
ประจำประจำนะ ไอ้ไอตัวนี้หนีไม่ทันไอตัวนี้หนีไม่ทัน
อุ้ยโดนระเบิด ได้ไหมพี่โอ๊ต
โอ้มันได้อยู่แล้วล่ะ
อ่าช่วยเหลือมา
หนีไม่ทันขนาดนี้
อุ้ยตรงนั้นหนึ่งตัวอุ้ย ล่วงมาละอ้วนพ่อง
น่าน่าจะบ้านเราเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไปบ้านเรา
แล้วเห็นละ
เดี๋ยวผม หาดูให้ ดูส่วนไหนแอดแอดทั้งนั้นเลยที่เหลืออยู่
ตาย เนี่ยเหลือห้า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 อีกแล้ว นี่อันเดี๋ยว
เอ่ออยู่ส่วนไหนวะ นี่นี่
เดี๋ยว ตาหน้าตาหน้าเดี๋ยวเรา เดินเดินมาทางนี้นะอัน
ครับครับ
อันไม่บอกเหรอจ้าว่ามันอยู่ไหน
ผมหายไม่เจอเลยเหมือนกันอะ
กด
กดนี่ดิกด control แล้วก็มีให้ติ๊ก
กดกด
blue team อะไร
อ่ะเอาพี่น็อตเอาน็อตพี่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 
อ่า
กำลังนะนั่นไงพอดีเลย
มี blue team red team อะติ๊กให้หมดเลยจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนมันจะบอก
อ๋อโง่ตั้งนาน
เฮ้ยนี่ เดี๋ยวมันต้องมาแถวนี้ วันนี้ ด่านนี้ง่ายอยู่
อืมเอาสักติดพิจจะหา
เฮ้ยเกมเกมข้างหน้า
เนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างข้าง
บ้านเราบ้านเรา
บนป้อมพี่
เรียบร้อย
เอ่อ
บ้านเราบ้านเรา พี่โอ๊ตไล่อยู่
ขำ
พี่โอ๊ตระวังหลังด้วยนะพี่
ขำขำจุดเกิด โอ้โหอีเดีย
หลับไปแล้วหนึ่ง
เสียชาติเกิดเลยสัตว์ไบโอไม่เบิ้ลเนี่ย
เยี่ยม
โอ้โห ผมเบิ้ลมันขึ้นปั๊บมันใส่หน้าผมเต็มๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
โหกูเห็นมึงหยอดทีละดอกทีละดอกที่หมาย
มันออกเท่านั้นพี่
น่าจะแหลก
ยอดนี่
หน้าฮ่าฮ่า
เดีย
นี่นี่นี่
ตายไปแล้วครับณจุดนี้
มัน กำลังมันกำลังเดินมาทางโอ๊ต
เดียบอกอ่อนให้ไงอ่อนให้เออ
อยู่ บน บนบ้านมีหนึ่งอะพี่
แบบหมด
บนหออะ
อุ้ยล่วงอันแหละ
ทำไมกูต้องหลับอ่ะ
อ๋อโอ๊ตคนเดียวอ่ะ
โอ้โห
ไบไบโออยู่ พี่น็อตไบโอหลังอะ
อืม
หลังเหรอ
ของโอ๊ตมันมีมีระเบิดตลอดเลยเนี่ยโอ๊ตก็ไม่รู้ว่ามันระเบิดไหม
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นบนละขึ้นบนละ
อยู่ส่วนไหนนะ
มายิงอยู่เนี่ยเอ้า
ไหนวะ
ดีเลยเหรอ
อ้าวจบพอดีเลย
จบแล้วพี่
ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะ
แทงยิงพี่
ไม่เห็นหน้า
อ้าว
เรามาดักฝั่งนี้นี่เดี๋ยวมันต้องเดินมา
แทงเรามันช่ำชองแล้ว นี่ เอ๊ะอยู่ตรงไหนวะ
เออเนี่ยฝั่งนี้แหละเดี๋ยวมันเดินมาเกม
มาหลังนี่พี่
พี่โอ๊ตหลุดแน่เลย
อ่าเงียบงี้
เกิดเราตัวหนึ่ง
ใช่เลยหลุด
อ่าตายอ่ะ
ว่า
เกิดมันสองตัว
อ่า มันอยู่ไหนวะ คิดนั่นแหละเออ
User in your channel timed out.
เยี่ยมนั่นไงหลุดจริงๆนะ
ยิบได้เอ็มว่ะ
อ่ะ
ไปได้ไงวะเนี่ย
ยอมเลย
เออเต้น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 แชร์แดบแชร์แดบแชร์แดบแดบแดบ
User entered your channel.
สุดยอด
สุดยอดพี่เกียรติได้เอ็มโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ในรอบแสนปี
เออ
กราบกูเลย
อืม
วันนี้ฝนตกว่ะพี่กิ๊ฟแม่งได้เอ็มเฮีย
พายุเข้าแน่นอนวันนี้
เออหิมะตก
ดูเข้าดิเหี้ยเข้าหัวกูเนี่ย
หัวร้อนกิฟหัวร้อนอ่ะ
<laughs> โอเคครับก็หวังว่าจะสนุกสนานกันนะครับในการครั้งนี้ที่เล่นด่านเดทนะครับแล้วหัวร้อนกันก็ว่าได้ <laughs> โอเคครับคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพนะที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ